สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อัดก็มาอยู่วัดปู่ในตำนานเนาะครับท่านผู้ชมที่มาตามเลขปู่ในตำนานนำกันเนาะครับเนาะนี่เนาะน้องสาปูกับมีแต่ปลาดุกตัวใหญ่ปลานิ่นกันถ้าปลานิ่นตัวใหญ่เนาะถ้าปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะเดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมนำกันเนาะครับท่านผู้ชม
ตื่นเขาแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ
อะไรก็ 3848ค่ะ
เอาปูเลขในกล้วยเป็นเลขหยังกันปูนเลขอยู่กล้วย
จังหวะ
<laughs> เลขอยู่กล้วยก็เป็น7กับ1บ่ครับเลขอยู่กล้วยไหมปู
เด็กไข่ นี่บ่
ครับมันแม่ต้มดำไม่ใหญ่เห็นไหมครับ
จังหวะหาเบิ่งออก
<laughs> โอ
ไข่
้
พญาสร้างเพิ่น
เอาเลขอยู่กล้วยคือเป็น71ให้91กันปูน่ะ
คิดว่า
คือจะ บางจังหนึ่งก็คือเจ็ดบางจังหนึ่งคือเก้าเนาะ
เอ้า ปูนั่นน่ะ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ตัวใหญ่หนึ่ง
อืม
91ตัวน่ะ
เลขค่ายอันพญาสร้างพุ่นเนาะ
เออ
โอ้เลข
วัดประเดช
เอาเลข91ก็เจ้าคันว่าหวีละอัน91บาทบ่แม่นเด้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12หน่วย
สองหน่วย
12 หน่วยวะ
อ๋อ12หน่วย
อืม
เอาอันคันว่าหวีละอันหวีละ16บาทก็บ่แม่น
แม่น
แม่นอยู่บ่มันบ่แม่นเด้มันเป็นเลขเก่า
คือจัง 19
เออ
ยังเขียนไว้
บ่แม่น19นี่คือจัง91ไปกัน
91เออ9119
เก้าหนึ่งก็ได้เอา
โอ้ครับแม่นอยู่
แม่นอยู่เจ้าค่ะ
โอ้ย
91ก็ได้
มันเลขโควิดมันสิออกบ่เลขโควิดกูว่า
นั่นแหม โอ้เลขโควิดสิออกบ่ติครับ
เก้าคือจัง91นี่เบิ่ง
เนาะ
อืม
เบิ่งสิก็91แล้ว
คันจะว่าหวีละ91บาทคือสิบ่แม่น
บ่แม่นแล้วแปลกอยู่เด้เนาะปู่
เนี่ย
เขาเจ้าซื้อมาให้ปู่บ่ครับ
แม่น
ก็จะซื้อมากับเอามาไว้ใส่ค่าย
อืม
โอ้ใส่ค่ายติครับ
นี่เพิ่นว่าตา
ใส่ค่ายพระพิฆเนศ
อาทิตย์มานี่เพิ่น
อ๋อ
อืม
อันนี้เลขปู่อันฝันบ่ครับปู่ฝันบ่ครับ
นี่เด้อ นี่
อืมผู้ฝัน
ปู่ฝันว่าจังไดครับ
ไม่ได้ปลาเก็บปลาไปน้ำโขกน้ำหยังก็มีแต่ปลาไปกับโยมมีได้บ่ซั่นบอกเอาก็บ่อยากเอาโยมเอามาแล้วกันบ่เอาไปปล่อยในวัดเพิ่นปู่ว่า
อืม
ฝัน ขึ้นกับไป ดิทางก็เจ้าก็ดีก็เฮาดอกทางกันคนสมัยเก่าคนโบราณเนาะไปน้ำโขกน้ำปลาแล้วไปน้ำขี้ดินขี้ดอนไป ปลาน้ำมากปลาแลนมาน้ำทาง หลายว่าซั่น ก็เลย นี่เลขขี้ทูบเขาเจ้ามาขอนี่ได้ตัวเก่า
โอ้เลขขี้ธูปตัวเก่าติครับ
เนี่ยตัวเก่าตัวเก่าเนี่ย นี่
ตัวเก่าจังไดปู่มันบ่แม่นเนี่ยคนละตัว
ก็เรียกว่า ห้าก้อนก็ไปจุดก็ได้จังซี่นะ
423เลยเหรอ
423นี่งวดก่อนมันก็ออก725นะครับ
บ่แม่นงวดก่อนปู่
งวดสองมาอีกงวดภาคมาอีกมันก็แบบนี้
งวดก่อนปู่จุดได้แบบ
ก็เลยว่าเอ้ามูเจ้าไปซื้อธูปร้านมูเจ้าไปซื้อธูปร้านเดียวกันบ่สนุก
โอ้ ปู โอ้
อืม
โอ้ปู่ว่าซื้อไปซื้อธูปร้านเดียวกันบ่ติครับโอ้จุดสองเที่ยได้ตัวเดียวนี่
เลขจุด
ได้แต่เดียวกันเนี่ยเขาจะไปซื้อมาใหม่ๆสำนีเขาจะ
เอา
โอ้คือปิด
มาขอ
มันแบบนี้
มันดับเอง
กดอันกดข้างเห็นปะ
ขางทางหนึ่ง
เดี๋ยว
กดดูสินก
โอ้ย
ตัวน้อยๆเนี่ย แยกเป็น อ่ะเดี๋ยวพูดสิปลดรหัสแล้ววันนะ
จ้ะ
มาเอาเย็นรหัสไปให้
ปู่จุดสองเที่ยได้เลขตัวเดียวติครับ
ได้ไหม ตัวเดียวตัวยังชัดเลยฮะ
อันปู่ว่าซื้อ
นี่
อันซื้อมาร้านเดียวซื้อร้านเดียวกันคนละร้านน่ะติ
ก็เลยบอกว่าตอนบอกเพิ่นว่ามุเจ้าไปซื้อร้านเดียวกันบอกว่าซั่น
โอ้ เป็นเลขตัวเดียวเลย
ต่อจากงวดนั้นมันออก1 1 7 5 1ก็517นั่น มันก็จุดตัวนี้ได้ตัวนี้ มันมาออกอีหยัง25ดิ บ่มาออก25นี่บานมาจุดอีกบาง 2-3 มื้อไปจุดก็มาได้ตัวนี้
อืม
มาได้อีกปูเฒ่าอยู่หั่นน่ะนั่งของน้องนิดหน่อย
โอ้ครับได้423
423
นั่นล่ะ อันนี้เลขปูตีคำนายฝันปูดอกนี่เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นเขียนให้แต่เลขศูนย์เพิ่นเลยเขียน036ให้ผู้หนึ่งหั่น
โอ้อันนี้เพิ่นเขียนให้มันบ่ครับตัวนี้
อยู่ข้างบนบุญ บาดลงมาได้แต่ปลาโอ้ยหลายว่าซั่นปูก็เลยว่าโอ้ค่าน้ำ7ปลาน้ำ8 8 9ก็ได้8 7ก็ได้6 9ก็ได้โอ้6 7นั่นก็ได้
67
67
ว่าซั่น เพิ่นว่ากูว่ามันบ่หนีบักเจ็ดนะเขาผู้สิว่าบักเจ็ดเลย บัก6 7หันหัวขึ้นเป็นบักเก้าเด้หั่น
จ้ะ
บ่ต้องหันมันเอาบักเก้ามันบ่มันหนีเอาละมันยากค่าแต่บักเจ็ดอยู่เลย เลขนั่นละ
อืม
เนี่ยเอาลองมึง
เจ็ดมันไล่กับวันนี้เนาะเจ้าค่ะ
หมอนี้
มันอยู่คือเก่า
<laughs> บท
ซื้อลักเจ็ดรถปูว่ารูดรถลัก
จ้ะ
อืม
เจ็ดนั่น เห็นบ่ตะกี้มันเสียวแต่มาเก้าไว้มาเก้ามาเก้ามาตลอดเยียนี่บ่ปลาเจ็ดจักเที่ยวมัน10 กว่างวดหรอก
เจ็ดงวดแล้วครับ
นั่น ติดอีกเจ็ดงวดนี่ปลาก็เจ็ดดิเห็นบ่ปูขึ้นไปทั้งเทิงเขาเขียนเลขหนึ่งไว้ให้ไปได้เที่ยวเพิ่นให้ลงแต้มหนึ่งลงมาอยู่ต้นโพธิ์ว่าแต่87ไหลบ่ว่าแต่80ไหล
อ๋อ
08ไหล
แม่นอยู่เจ้าค่ะเนาะวัน
ว่าแต่ 08
บ้านนี้
หนึ่งก็มีแต่08เนาะเจ้าค่ะ
บ้านนี้พันเจ้าบทไม่ออกบอกบินบาทในบ้านบอกไม่ออกว่าซื้อรถลังค่าบทไว้สองหามซื้อว่าได้ปูซื้อเขาให้หน่อยๆว่าซั่น
เอามึงนึกเอางวดมึงนึงปูก็ให้ซออันให้ 08แม่นบ่ครับ
นะ
แม่นป่วย08
ให้08
2508ให้ไม่ออกทั้งในบ้านเฮา
ครับ
เพิ่นว่ามันซื้อบ่ได้บักกันสองหา ซื้อเขาให้หน่อยๆเพิ่นก็เลยใส่แตะบักกัน
08ที่ครับ
0880นั่นตัว บาทออกมามันปูลังคนว่า เขาให้ปูขึ้นดอกเทิงโกนโพเนาะอันหนึ่ง ผู้เฒ่าสองคนเนาะผู้หนึ่งให้อันให้บักหนึ่งไว้ลงมาให้ผู้หนึ่งให้ปลาตายมันบอกเขาก็ตีใส่แต่80 แทนที่ติดรถแต้มหนึ่ง
อืม แม่นอยู่เจ้าค่ะ
ซุ่มเพิ่นรถเพิ่นก็ได้
มันก็มาดูพอเนาะเจ้าค่ะบักเจ็ดเนาะ
เพิ่นก็เลยได้770เขาเจ้าว่าได้อยู่70เพราะว่าเขาเจ้าลงแต้มหนึ่ง
ลงได้เพราะว่าลงจากต้นโพ
เพราะว่า ลงพอลงมาแล้วก็มาผู้หนึ่งก็มาให้ปลาตายมันก็ บักหนึ่งสองตัวรถแต้มหนึ่งเขาว่ามึงดูเขาเจ้าสิรู้สิได้บ่ยากที่
แม่นอยู่เจ้าค่ะ
เนาะผู้คิดเนาะผู้คิดได้ง่ายเนาะครับเนาะ
เลขบ้านนี้บ่ได้ซื้อบนล่างทำล่างอย่างเดียวเลยเพราะว่าปูลงมาทางล่างเขาว่าโอ้
โอ
แม่
้
เลยได้สั่น
นอยู่ค่ะ
ครับผู้ขี้หมานเนาะครับเนาะ
ผู้สิมานคือว่าล่ะ
ก็เจ้าก็ตีแม่นแต่
จัก เจ้า
ก็คือได้จังได
สิง่ายๆเขาเจ้าไหม
โอ้ยผู้ใดสิว่าอั่นเจ็ดมันสิมาเนาะผู้ลางคนก็ว่าเจ็ดมาแล้วก็มาอีกผู้ลางคนก็ว่าบ่มาดอกต้องเป็นแปดของปู่วะ
เนี่ย นั่นแล้ว
ผู้ลางคนเพราะว่าตายมันยังไงก็เป็นศูนย์อยู่แล้วแม่นแต่ว่าบ้านผู้คิดหลายเลยบ่ได้ซ้ำ
อัน ไปใส่ฟันเขาก็เขียนแต่เลขศูนย์ให้ว่าไงกัน
โอ้อันนี้
อืม
เขียนแต่เลขศูนย์ศูนย์แดงครึ่งครึ่ง
จะได้ศูนย์ไหน
ฟันว่าได้ป่าเราก็จะไปตีที่จริงเอาตัวนี้ ตัวนี้เป็นหลักเลย
สาธุให้มาในแม่ตัว60นี่ปู660นี่ให้มาในแม่
มันจะซื้อง่ายๆนี่0 3 0 6 0กลับเอา36กลับเอานะเพราะนั้นมันเด็กไม่ยาก
ผู้ใดมักก็ตัดเสือเนาะเจ้าค่ะ
ตัดซื้อเอา
ผู้ใดบ่มักก็คือว่าเล่น360ก็คือ6006เนาะค่ะ
ซื้อรถ
บ่ได้
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะปูเนาะ
ผู้มักต้องซื้อผู้บ่มักก็บ่ต้องซื้อ
ครับ
จ้ะ
บ่ต้องไปเล่นมัน บ่ต้องไปโอ้ยผู้คนมัก
แม่นค่ะ
แต่ว่าลอตเตอรี่ก็หาง่ายอยู่ดอกกัน 6006นี่
ซื้อเลย เนี่ย ช่วงนี้มันยังโรคโควิดอยู่ ต้องหาตามนี่
เนาะค่ะ
อย่าซื้อก็ซื้อซุ่มมันอันไอ้บ่เป็นตะเกียงนี่นะ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
มักก็ มักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เนาะปูเนาะ
เจ้ามือเก่งไม่ได้ได้เลยที่
จ้ะ
เลขเขา
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะผู้ใดมักก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักก็ตามผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
มักต้องซื้อ มักต้องซื้อ
มักจังซื้อปู่เพิ่นว่าเนาะ
คันบ่มักก็ไป สิมันเป็น
306 78กับ89แล้วก็67เนาะค่ะเนาะ
มันที่เป็นผู้หันมันบ่ถือมันถือกับใครอยู่
ค่ะ
<laughs> ซื้ออย่าหลาย
สื่อพ่อได้ฟังเนาะค่ะปู่
<laughs>
สรุปว่า
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเลขปู่ในตำนานเนาะครับเนาะ306 78 89 67เนาะครับเนาะท่านผู้ชม วันที่ 1 สิงหาคมท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับเด้อสุขหมานสุขผู้สุขคนนะครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทางมากระตามมากระพานในเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ